สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตไทยเจอการเบรกเล็กน้อยนะครับจากการที่ เมื่อเช้ามีการ ยิงนะครับ เขมรนะครับยิงประเทศไทยก่อนนะครับก็ ประเทศไทยก็มีผู้เสียชีวิตไป แล้วก็ ประเทศไทยก็ทำการ ต่อสู้กลับคืนโดยส่ง M16 ไปกวาดล้างไม่ใช่ F16 นะครับเครื่องบิน F16 ไปนะครับแต่จริงๆนี่ถ้าเกิด เขามี ยุทธศาสตร์ ให้จบให้เร็วนี่ก็คือ ยุทธศาสตร์ก็คือ จะต้องเข้าไปถล่ม ถึงเขมรถึงฮุนเซน ให้เห็นว่า ศักยภาพของประเทศไทยนั้นทำได้ยังไง เรามีเพดานบินของ F16 หรือกิฟเพนนี่ระดับหมื่นกิโลหรือว่า หมื่น คือมันไม่มีทางที่จะยิงเราได้นะครับอันนี้ขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่อง เพราะว่าถ้าเกิดทหารไทยจะทำแบบนี้มันจะจบเร็ว แต่ว่ามันจะไม่ได้อะไรหมายความว่าทหารไทยจะไม่ได้ อะไรเขาเรียกอะไรนะครับ ยุทโธปกรณ์เพิ่มถ้าจบเร็ว หรือการสู้รบกันต่อไปเหมือนกับภาคใต้ คือถ้าภาคใต้สงบ ทางทหารไทยก็จะไม่ได้เบี้ยอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันจบเร็วทหารไทยก็ไม่ต้องรับเบี้ยอะไร อันนี้เรามองในภาพลายๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอากิฟเพนหรือ F16 ไป หย่อนลงใน หย่อนระเบิดบ้านฮุนเซน ถามว่ามันจะเจรจากับประเทศไทยหรือเปล่ามันจะหยุดกันหรือเปล่านะครับแทนที่จะไป ยอมเสียเวลาไปถล่มฐานนู่นฐานนี้ เพื่อมันก็มีคนตายโดยใช่เหตุใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราไปถล่มที่บ้านฮุนเซนให้ ครอบครัวเขาพังพินาศไป เขาจะมาคุยกับเราหรือเปล่าแล้วเราบินเข้าบินออกบินเข้าบินออกเขาทำอะไรเราไม่ได้ ก็ให้มันเกิดแบบนี้เพราะนั้น มันน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับอันนี้ก็คือเล่าให้ท่านฟังเข้ามาในเรื่องของเรานะครับ เซตนะครับติดลบอยู่ 3.47 จุดนะครับอยู่ที่ 1,216.15 จุดนะครับ ก็เป็นไปตามสถานการณ์เพราะว่า ทหารไทยโดย พฤตินัยเขาจะยื้อเพื่อเกิดสงครามเพื่อให้เกิดสงครามเพื่อให้ ดูว่าทหารไทยมีคุณค่า แล้วก็ต้องให้งบกับทหารไทย จะต้องมีงบจากรัฐบาลเท่านั้นเท่านี้เนี่ยปีหน้าต่อปีต่อไป เพราะว่าเราเล็งเห็นความสำคัญในการรบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ดีกว่า ที่จะ ให้เกิดอะไรขึ้นมา เพราะนั้น ยังไง ก็ต้องเตรียมงบให้ทหารไทยนะครับ มาที่ MAI นะครับ MAI ก็บวกอยู่ 0.19 สตางค์ไอ้09 จุดนะครับ อยู่ที่ 252.13 จุดนั่นเองนะครับ ทีนี้เรายังคงไปเก็งกำไรนะครับใน Most Active Volume กันต่อนะครับ ในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ มีโอกาสอย่างไร ในที่สุดก็ยังคงเป็นเช่นเดิม TTB มันเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งของ Most Active Volume เช่นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวไหน ที่เขาเห็นว่ามีความสำคัญ มันเป็น Most Active Volume ก็คือความนิยมของประชาชนทั่วไป เห็นความสำคัญใน TTB และมี volume ตลอด ซื้อขายซื้อขายตลอด จะทำให้ความสำคัญของ TTB เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ TTB บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.92 บาท โดย 3 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 6% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกมา 0.52% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 2.13% PE อยู่ที่ 8.76 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 6.94% มี EPS ที่ 0.05 สตางค์ และเคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะหุ้นและกราฟ จังหวะของเขาก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ และมีแท่งเทียนยาวขึ้นไป นั่นหมายความว่า RSI อยู่ที่ 50 ขึ้นไปนะครับ เราก็ไปดูว่า RSI นั้นอยู่ที่ 50 ขึ้นไปใช่หรือเปล่านะครับ ไปดูจังหวะตรงนี้นะครับ เห็นว่า RSI อยู่ที่ 56 นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น MACD ชี้ขึ้น OBV ขายซะส่วนใหญ่นะครับ OBV ขายมี ก็ไม่ใช่ OB นะครับ เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ 195.06 million OBV sideway up ขึ้นไป ยืนยันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเพราะมีparabolic SAR อยู่รองรับอยู่ด้านล่างราคา พุ่งขึ้นไป แล้วจะไปที่เท่าไหร่ล่ะครับ ตอนนี้ ก็มี ตอนนี้ก็คือแนวรับนะครับ ปัจจุบันก็คือ 1.92 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 1.92 ส่วนแนวต้านสูงสุดเขาจะมาต้านขึ้นมาชนตรงนี้ ถ้าเกิดสามารถทะลุขึ้นไปได้ก็จะผ่านแนวต้านขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้าไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้าน ก็จะย่อลงที่จุดสูงสุด หรือทำกำไรสูงสุดที่ 1.98 นั่นเองนะครับ 1.98 ของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านได้รับทราบกันว่า แนวรับ และแนวต้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านจะ cut loss ก็คือเส้น 200 วันนะครับ เส้น 200 วันก็อยู่ที่ 1.88 นั่นเองนะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ คือใน ในกราฟนี่นะครับ เวลาเรามาดูกราฟเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าแนวรับของเรา มันอยู่ที่เท่าไหร่ แนวต้านที่มันจะสามารถทำกำไรสูงสุดต้องอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ดูได้จากกรอบ linear regression คือแนวต้านสูงสุดนั่นเองนะครับ แนวรับแนวต้านต่างๆ ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาดูแล้วดูจากเครื่องมือเราก็เห็น เนี่ยเราก็รู้แล้วว่า เราจะทำกำไรอย่างไรจากการดูกราฟนะครับ ดูแบบนี้นะครับ มันเป็นจังหวะของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ดูให้รู้ว่าแนวรับคือตอนนี้ นะก็คือ 1.92 นะครับ ส่วนแนวต้านก็สูงสุด 1.98 นั่นเองนะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับ ตัวที่2 volume ลดลงมานะครับ ก็คือ BTS นะครับ เมื่อ BTS ลบลงไปเช้านี้ลบลงไป 0.06 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 3.52 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 30% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 2% 1 week ที่ผ่านมาลบไปอีก 1%นะครับ PE อยู่ที่ 27.21 สตางค์เท่านะครับ 27.21 เท่า มีไม่มี yield นะครับ ไม่มี DPS แต่ว่ามี EPS บวกอยู่ 0.15 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ที่เป็นตัวแม่ของตัว VGI นะครับ เมื่อ BTS ลบตัว VGI จะมีโอกาสอะไร เราก็ไปลองหาดูนะครับ VGI ไม่มีในนี้นะครับ VGI นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวแม่ลบแน่นอนตัวลูกก็ต้องมีการย่อลงไปเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเราก็เข้าใจได้นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับ จังหวะของ BTS ตอนแรกก็เข้าใจว่าราคาจะพุ่งขึ้นไป เพราะว่าเขาเลือกข้างขาขึ้นหลังจากที่ Bollinger Band บีบเข้ามากันนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังคงอยู่ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ ราคาอยู่ตรงกึ่งกลาง แต่ว่า มีการรองรับด้วย parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ ยังคงถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น และมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ แม้ว่า volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ 84.95 million แต่ว่า MACD ยังคงยืนเหนือเส้น Signal แล้วก็ยืนต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แต่ sideway ไปด้านข้างนะครับ RSI ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลงนะครับอยู่ที่ 42 นะครับ แล้วก็ OBV ยังคง sideway down ลงไปเช่นเดียวกัน มี 3 indicator บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ท่านก็ลองพิจารณาถ้าราคาต่ำกว่าเส้น2นิ้วไอเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ควรจะตัด cut loss แต่ถ้าราคายังคงอยู่ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band ก็ยังคงถือเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับอันนี้ก็ยังจะต้องดูจังหวะจะโคนกันต่อไปนะครับ ถัดมานะครับนั่นคือ WHA นะครับ WHA ก็ยังคงย่อลงมานะครับ เนื่องจากว่า set ย่อนั่นเองนะครับ set ย่อ WHA ก็ย่อลงมานะครับ ราคาอยู่ที่ 0.08 สตางค์นะครับ ลดลงไป 0.08 สตางค์ ราคามาอยู่ที่3บาท40 สตางค์นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 17% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8% 1 week ที่ผ่านมาก็ลบไป 1%นะครับ PE อยู่ที่ 10.26 เท่านะครับ มี yield ที่ 5.48% มี EPS ที่ 0.14 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์ ถ้าย่อควรเข้าช้อนนะครับสำหรับตัว WHA นะครับ ย่อเข้าช้อนนะครับ พุ่งก็พิจารณาขายว่าได้กำไรนะครับ ตอนนี้ราคายังคงยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เป็นการย่อลงมานะครับ ก็ตัวนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไป เพราะอะไรครับ ดูจาก volume ก็เป็น volume ออกเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 75 million นะครับ แต่ว่า MACD Sideway ไปทางด้านข้างยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ RSI ชี้ลงยังอยู่ที่ 57 นะก็คือว่ายังอยู่ในแดนบวกนั่นเองแม้ว่าจะย่อลงมา ก็ดูตัวอย่างของ OBV ยังคง sideway ไปทางด้านข้างเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ยังมีสัญญาณบวกหรือสัญญาณขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ ก็คือย่อก็ควรซื้อ ถ้าขึ้นก็ควรพิจารณาขายตามกำไรของท่านนักทุน แต่ว่าถ้าท่านเก็งกำไรยาวต่อไปก็ถือว่ามีโอกาส เพราะว่าเส้น2และวันอยู่ที่ตัวนี้มีเส้น2และวันนะครับที่ อยู่ด้านบนนะครับก็คือ 4 บาทกว่าๆเป็นแนวทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 4.31 นะครับ แนวต้านสำคัญที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปชนนะครับ เพราะนั้นเมื่อแนวต้านอยู่ที่ 4 กว่าบาท ก็หมายความว่าตอนนี้ราคาที่ 3 กว่าบาท มันก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชนกันแล้วกันนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ ก็ทำกำไรให้กับท่านนักทุนได้ เพราะนั้นถามว่าท่านจะเก็งกำไรหรือทำอะไรต่อไปก็อยู่ที่ตัวท่านนักทุนเองนะครับ มาที่ตัวที่ 4 ก็คือ DOHOME นะครับ DOHOME มาวันนี้นะครับทำไมถึงราคาขึ้นก็เพราะว่าถ้านะครับ การทำลายของ เขมรนี่นะครับยิงจรวดเข้ามาทำลายบ้านเมืองนะครับ จะต้องมีการสร้างใหม่ไหม มีการยิงเซเว่นทำลายเซเว่นไปนี่ แม้จะเล็กๆน้อยๆนี่ต้องมีการสร้างมีการซ่อมมีการแซม เพราะฉะนั้นดูโฮม มีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปแม้ว่าจะทำกำไรในซากชีวิตก็ตามนะครับ เพราะนั้นนะครับดูโฮมก็เลยบวกขึ้นไป 0.28 สตางค์นะครับราคามาอยู่ที่บาท 10 สตางค์นะครับ3บาทไอ้3เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 19% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 40% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 15% นะครับ PE อยู่ที่ 19.15 เท่านะครับ มี yield ที่ 0.13% นะครับแล้วก็มี EPS ที่ 0.07 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.01 สตางค์ เข้าใจว่าน่าจะเป็นมีการแบ่ง มีการ ปันผลได้มากกว่านี้กว่าเดิมอีกนะครับสำหรับปีนี้สำหรับดูโฮม ก็ดูแล้วมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่าเดิมนะครับเพราะนั้นก็ลองเก็งกำไรดูโฮมต่อไปไปดูกราฟกันเพราะว่าอะไรครับ ราคา sideway ขึ้นมายืนเหนือแนวต้านสำคัญอันดับแรกก็คือเส้นสูงสุดของกรอบ linear regression นั่นเองตอนนี้ราคาพุ่งทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปของเขาก็คือเส้น200วันนะครับ เส้น200วันจะเป็นแนวต้านถัดไปเพราะนั้น แนวก็คือแนวทำกำไรหรือว่าราคาจะขึ้นไปชนแนวต้านก่อนที่จะ มีสามารถผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่าหรือจะย่อตัวลงมานะครับ เพราะนั้นตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 4.10 บาทนะครับส่วนแนวต้านใกล้ๆสำคัญถัดไปก็คือ 6.72 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway นะครับไปทั้งข้างถึง sideway ขึ้นไปชนเส้น200วันนะครับแนวโน้มจะเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ ยังคงเข้าเก็งกำไรและอดทนถือต่อไปเพราะอะไรครับมี volume เข้านะครับ volume ซื้อที่ 73.18 MACD ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ RSI ชี้ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 65 นะครับใกล้ Overbought แล้วก็ OBV Sideway up ขึ้นไปเพราะนั้น ยังยืนยันขาขึ้นทุกเส้นทางแม้ว่า 3 เดือนจะติดลบก็ตามแต่ว่า 1 เดือนและ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมานั่นเองนะครับดังนั้นเก็งกำไรต่อไปสำหรับดูโฮมนะครับเป็นโอกาสดีที่ราคาจะดีดกลับขึ้นมานะครับ มาที่ตัวสุดท้ายก็คือ AAV นะครับ พูดถึง AAV นี่ หลังจากที่ ราคาน้ำมันไม่ขึ้นหรือราคาน้ำมันชะลอตัวนะครับก็เป็นผลประโยชน์ต่อ AAV นะครับการเดินทางก็สะดวกมากขึ้นเพราะว่าไม่ได้เดินทางไปทางเขมรนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะโดนยิงนะครับ ยังคงดำเนินธุรกิจแล้วก็ทำกำไรได้ต่อไปราคาไม่บวกไม่ลบนะครับราคาอยู่ที่ 1.30 สตางค์3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 18% 1อาทิตย์ที่ผ่านมา ลบไป 1.52% PE อยู่ที่ 3.17 เท่า yield ไม่มี DPS ไม่มีแต่มี EPS บวกอยู่ 0.11 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับนี่คือกำไรสุทธินะครับ ไปดูจังหวะของ AAV ก็เป็นสไตล์เหมือนตัวดูโฮมเมื่อสักครู่ราคาค่อยๆกระเพื่อมขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้ยังคงมี parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับยืนยันว่าเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคาก็ ราคามี volume เป็น volume สีแดงนะครับที่ 51.28 million 61.28 million นะครับ แต่ว่า MACD sideway ยืนอยู่เสมอกับเส้นสัญญาณแล้วก็แต่สูงกว่าเส้น zero นะครับ RSI sideway ออกด้านข้างนะครับอยู่ที่ 59 นะครับแล้วก็ OBV ก็ sideway ออกด้านข้างตัวนี้ถือว่า มีโอกาสทำกำไรต่อไปเพราะว่าอะไรครับ อย่าง คลิปที่แล้วเราก็บอกว่าราคายังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้าง เพื่ออะไรครับเพื่อค่อยๆ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่เส้น2และวันนะครับที่ราคา 2.01 สตางค์นั่นเอง อันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า ถ้าดูโฮมค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้ว AAV ก็ต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันเพราะว่าราคาต่ำกว่าเส้น2และวันนั่นเอง มันมีโอกาสที่จะดูดเข้าไปหากันนั่นเองนี่คือ แนวโน้มที่เราดูจังหวะหุ้นนะ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วมันใช้เวลาเท่าไหร่ตรงนี้ถึงตรงนี้1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ ถ้าเกิดท่านทนถือไปถึง3อาทิตย์ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่เส้น2และวัน ไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่2บาท ก็ลองพิจารณาดูว่าท่านสามารถทนถือได้หรือเปล่า หรือ มี โมเมนตัมที่จะสามารถทนถือต่อไปทำกำไรขนาดนั้นได้หรือเปล่าก็ลองพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ ช่วงนี้อย่าลืมนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับกรุณา แม้ว่าเราจะอยู่ไกลจาก จุดที่เขาปะทะกันนะครับแต่ว่า เขมรเขาก็มี บ้าๆบอๆนะครับเป็นความบ้าความบอของเขานะครับเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับบ้านใครที่อยู่ในรัศมีของการทำการของ ปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ ในระยะสัก200 กิโลนะครับ เขาสามารถยิงเข้าไปนะครับ ถึง200 กิโลท่านก็ระมัดระวังแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีนะครับ เราเชื่อว่าถ้าเกิดทหารไทยอยากจะจบ ก็ถล่มฮุนเซนนะครับถล่มบ้านฮุนเซนถล่ม ที่มันประชุมกันหรือรัฐสภาของเขมรนะครับ แต่ถ้าไม่อยากจบหรืออยากจะยืดเยื้อต่อไปอยากจะเสียเงิน อยากจะสูญเสียเงิน ของ ทหารก็ทำไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ เราก็ยังอยู่กันได้ ก็ถือว่า ดูกันต่อไปว่า ทหารไทยจะเลี้ยงไข้หรือทหารไทย จะรักษาอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริงโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อของทหารไทยแม้แต่คนเดียวนะครับด้วยความรักและเคารพทุกท่านนะครับเราก็ไม่ได้ว่าให้ทหารไม่ได้บูลลี่ทหารนะครับ แต่ดูสถานการณ์แล้ว เราก็อยากจะจบนะครับแล้วก็ หลักเราจะต้องอย่าลืมนะครับต้องมีหลักฐานต่างๆนานา เพื่อเวลาให้ สถานทูตนะครับส่งจดหมายไปขอความช่วยเหลือที่ใดหรือไปแสดง หลักฐานต่างๆที่อยู่บนโลกนี้ให้กับ ที่ จะช่วยเราได้ ก็ โปรดแสดงแล้วก็รวบรวมหลักฐานเหล่านั้นเก็บเอาไว้แล้วก็ไว้โชว์นะครับว่า หลักฐานต่างๆที่เขาทำกับเรานั้นเป็นเช่นไรใครถูกใครผิดก็ต้องทำตาม สนธิสัญญาต่างๆนานากันไว้ ด้วยความเคารพไปพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ